ชายผู้เป็นต้นแบบของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ชายคนนี้เขาชื่อดัสโกโพพอปเขาเป็นสายลับนะครับ และเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละครเจมส์บอนด์ใน ศูนย์ศูนย์เจ็ด อีกด้วย ดัสโกและ ศูนย์ศูนย์เจ็ด จะมีความเชื่อมโยงกันยังไง เราลองมาดูกันนะครับ ดัสโกเขาเป็นคนเซอร์เบีย เกิดในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เขาเกิดมาในครอบครัวที่รวยมากนะครับ เรียนโรงเรียนไฮโซ ขับรถสปอร์ต เขาเป็นคนฉลาด เท่ มีเสน่ห์ ใจถึง กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ยังเป็นเพย์บอยตัวพ่ออีกด้วยนะครับ เขาได้ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่เยอรมัน และรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขา ก็คือโจฮันเจฟเซน โจฮันนี่เป็นคนเยอรมันนะครับ ดัสโกและโจฮันสนิทกันอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะทั้งคู่มีนิสัยคล้ายๆกัน ไม่พอยังบ้านรวยเหมือนกันอีก และนอกจากจะรักสนุกเหมือนกันแล้ว พวกเขายังไม่ชอบแนวคิดของเยอรมันในตอนนั้นเหมือนกันอีกด้วย คือตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่สองกำลังคุกรุ่นเลยนะครับ พร้อมที่จะปะทุตลอดเวลา หลังจากที่เรียนจบทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของใครของมันนะครับ แต่ก็ยังคงติดต่อกันไปเที่ยวด้วยกันอยู่เหมือนเดิม จนมาวันหนึ่งในขณะที่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โจฮันได้นัดพูดคุยกับดัสโกแบบตัวต่อตัว โจฮันได้ชวนดัสโกให้เข้ามาทำงานเป็นหน่วยข่าวกรองของเยอรมันร่วมกับเขานะครับ ดัสโกถึงกับงงตาแตกเลยนะครับ ว่าเพื่อนที่เคยสนิทกันที่เคยมีความคิดต่อต้านเยอรมันเหมือนกันทำไมถึงมาชวนให้เขาไปเป็นหน่วยข่าวกรองทำงานให้กับเยอรมัน โจฮันได้บอกเหตุผลกับดัสโกว่าเขามีทางเลือกแค่สองทาง ทางแรกคือไปเป็นหน่วยข่าวกรอง และทางที่สองคือต้องไปเป็นแนวหน้าในสงคราม มันทำให้เขาไม่มีทางเลือกนะครับ และเขาก็ไม่ได้เต็มใจด้วย แต่เพราะว่าเขาเป็นคนเยอรมันก็เลยต้องทำ ดัสโกเขารักโจฮานมากนะครับ เพราะครั้งหนึ่งโจฮานเคยช่วยชีวิตเขาไว้ตอนเรียนด้วยกัน ดัสโกบอกกับโจฮานว่าเขารับไม่ได้ที่ต้องไปทำงานให้กับเยอรมัน แต่เขาขอเก็บเอาไปคิดดูก่อน หลังจากนั้นดัสโกจึงได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคนรู้จัก ซึ่งคนคนนั้นทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองของฝ่ายอังกฤษ หรืออีกชื่อก็คือ เอ็ม ไอ ซิก คนรู้จักของเขาก็เลยได้บอกกับเขาว่า อย่างนั้นก็ดีรับข้อเสนอไปเลย แล้วก็ทำงานเป็นสายลับสองหน้า จะได้เอาข้อมูลลับของฝ่ายเยอรมันมาให้เรา ดัสโกจึงได้ตัดสินใจตอบตกลงนะครับ จากนั้นดัสโกก็ได้เข้าร่วมกับหน่วยข่าวกรองของเยอรมันในที่สุด และผลงานของเขาก็ถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าเป็นสายลับลูกรักของฝ่ายเยอรมันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขานั้นได้มีข้อมูลลับของฝ่ายอังกฤษที่สายลับคนอื่นหาไม่ได้ง่ายๆนำมาให้ฝ่ายเยอรมันตลอด และที่เขามีข้อมูลลับก็เพราะว่าฝ่ายอังกฤษนั่นแหละครับที่เอาข้อมูลให้เขาเองกับมือ มันเป็นข้อมูลจริงแต่จะไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่ฝ่ายอังกฤษทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้ฝ่ายเยอรมันเชื่อถือในตัวดัสโกนะครับ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ฝ่ายเยอรมันไว้ใจเขามากๆนะครับ แล้วก็ให้เงินสนับสนุนเขาในการทำงานอย่างไม่ขาดมือ และในเวลาเดียวกันเขาก็ได้นำข้อมูลลับต่างๆของฝ่ายเยอรมันส่งให้ฝ่ายอังกฤษเช่นกัน และมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขาได้ของบประมาณจากเยอรมัน เพื่อที่จะสร้างหน่วยข่าวกรองลับหน่วยใหม่ในอังกฤษ เพื่อที่จะได้ล้วงข้อมูลให้กับเยอรมันเพิ่มมากขึ้น และฝ่ายเยอรมันก็เห็นด้วยนะครับเลยได้ให้เงินกับเขามา ห้าหมื่น ดอลลาร์เพื่อปฏิบัติการนี้ แต่ความจริงแล้วดัสโก้เขาไม่ได้จะเอาเงินมาสร้างหน่วยข่าวกรองให้กับเยอรมันนะครับแต่เขาจะเอาเงินนี้ไปสนับสนุนหน่วยข่าวกรองของฝ่ายอังกฤษแทน ก็คือหลอกเอาเงินของฝ่ายเยอรมันนั่นแหละครับ เขาจึงได้แจ้งกับทางฝ่ายอังกฤษว่าได้เงินก้อนนี้มา ทางฝ่ายอังกฤษก็ดีใจมากนะครับ แต่ก็ไม่ไว้ใจเขาในเรื่องเงินมากนัก กลัวว่าเขาจะเอาเงินไปถลุงหมดก่อน เพราะว่าเขามีชื่อเสียงในการบริหารเงินที่ไม่ค่อยดีนะครับ จนถึงกับต้องส่งสายลับอีกคน เพื่อมาคุมไม่ให้เขาใช้เงินที่ได้มานั้นไปกับเรื่องไร้สาระจนหมด และสายลับคนที่ส่งมานั้นก็คือเอียนเฟลมิงผู้ให้กำเนิดนิยายเรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในเวลาต่อมา เมื่อทั้งสองได้เจอกันที่แรกเลยที่ดัสโก้พาเอียนไปก็คือคาสิโน และในเวลานั้นก็ดันมีนักพนันโต๊ะหนึ่งโชว์กลางนะครับ บอกว่าใครจะเกเท่าไหร่ก็ได้ เขาสู้ไม่ถอยทำให้ดัสโก้จากที่จะมาเล่นชิวๆเขาเลยอยากจะสั่งสอนพ่อหนุ่มนักพนันคนนั้นหน่อย ดัสโก้เลยได้เดินไปเล่นโต๊ะเดียวกับนักพนันคนนั้น และหลังจากแจกไพ่ได้ไม่นาน มันทำให้เอียนที่ยืนดูอยู่นั้นถึงกับช็อกเลยนะครับ เพราะว่าเงินที่จะเอาไปสนับสนุนหน่วยข่าวกรองทั้งหมด วางเดิมพันภายในตาเดียว
แล้วไม่เสียดายเหรอวะ เสียดายทำไมอ่ะ ไม่ใช่เงินกู
แต่เหมือนโชคจะเข้าข้างนะครับ เพราะว่าพ่อหนุ่มนักพนันคนนั้นใจไม่ถึง เลยยอมหมอบไปในที่สุด เพราะว่าเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ในตอนนั้นมันก็ไม่ใช่น้อยๆ และเหตุการณ์นี้มันทำให้เอียนเฟลมิงหน้าซีดเลยนะครับ เพราะเขาไม่เคยเห็นใครที่บ้าและกล้าได้กล้าเสียขนาดนี้ มันเลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เอียนเอาไปเขียนนิยาย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอนคาสิโนโรเยลที่โด่งดังนั่นเอง ผลงานของดัสโก้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ผลงานเด่นๆเลยอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่ฝ่ายสหรัฐอเมริกายกพลขึ้นบกในปฏิบัติการดีเดย์ที่ชายหาดโอมาฮา ดัสโก้และสายลับคนอื่นๆก็ได้มีบทบาทที่สำคัญในการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่มีส่วนทำให้การยกพลขึ้นบกครั้งนั้นสำเร็จนะครับ โดยการที่เขาและสายลับคนอื่นๆช่วยกันปล่อยข่าวปลอมให้กับฝ่ายเยอรมันว่าฝ่ายสหรัฐอเมริกากำลังจะยกพลขึ้นบกที่ชายหาดเมืองกาเล ซึ่งห่างจากชายหาดของโอมาฮาสามร้อยกว่าโลนะครับ และพอสายลับหลายคนให้ข้อมูลตรงกัน มันก็เลยทำให้ฝ่ายเยอรมันเชื่อและขนอาวุธหนัก และทหารส่วนใหญ่ไปไว้ที่ชายหาดเมืองกาเลแทนนะครับ ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกได้สำเร็จในที่สุด และศึกครั้งนี้ก็เป็นศึกที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในแบบคร่าวๆของชายผู้เป็นต้นแบบตัวละครสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ข้อมูลทั้งหมดเราได้รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ต ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ และก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แวะเข้ามาดูคลิปของเรา Check one, two.